คน
ดูความเหนียวของกาวครับ
ผู้เพียงกาวีเขียนบทกลอนผู้ใช้นางลาสุนทรภู่เล่าคำว่ารักของตัวกู เป็นบทสู้ได้แค่นั้น ไม่มีได้ของจะของใจไม่มีเงินตา ไม่มีเงินตาได้เท่านั้น มีแต่จิตใจที่ซื่อตรงแต่ทอดออกมาเป็นบทกลอนกันทอออกมาจากหัวใจ คำว่ารักที่เขียนไว้กันมาจากใจของกาวี กาวี โอ้ ความรัก โอ้ โอ้ โอ้ความรัก
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวทำสีเหมือนเดิมสีหลุดเลย <laughs> อย่างนี้มันต้องอันนี้มันมาทำสีอยู่แล้วครับ ไม่ได้มาเคาะนะ แต่ผมเคาะให้มันแบบ ให้มันได้โป๊น้อยที่สุดอะ เนี่ยครับ นี่ไอชิ้นนี้ก็เคาะไปแล้วเนี่ย ตอนแรกมันบุบเข้าไปเลยนะ ตรงเนี้ยเยอะอยู่ นี่เคาะเสร็จแล้ว อันนี้ก็ แก้เด้งนิดหน่อยก็ใช้ได้ แล้วเดี๋ยวไปโป๊ทำสีได้เลย อันนี้มันไม่ได้เขาไม่ได้มา เคาะอะไรบุบไปไม่ทำสีนะ คือเขามาทำสีแหละ แต่ผมก็ จะ ทำออกมาให้แบบมันแบบ โป๊น้อยที่สุดไง แต่กาวมันติดแน่นเกิน <laughs> ไปหาวิธีเอาออกแล้ว